อยากขึ้นแรงค์คอนทำยังไง ซึ่งคลิปนี้ผมมีคำตอบมาให้คุณนะครับ ว่าทำยังไงคุณจึงจะสามารถขึ้นแรงค์คอนได้ ซึ่งถ้าคุณเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่เล่นมานานและแต่ไม่เคยขึ้นแรงค์คอนเลยเนี่ย มันไม่ใช่เพราะคุณกากนะครับ หรือว่าคุณไม่เก่ง แต่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะเจอทีมที่ไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่แต่ละตาเนี่ย ซึ่งวิธีแก้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ นอกจากการเล่นกับเพื่อน หรือว่าการกดกับทีมแชทโลก ซึ่งทีมแชทโลกเนี่ยผมจะพูดก่อนเลยเพราะว่าทีมแชทโลกเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะมาด้วยกันซะส่วนใหญ่ มันจึงทำให้การ call เกมการเดินเกมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปอย่างราบรื่น มันทำให้เกมมีความสมดุล การเติม การเดินเกม การจับจังหวะ หรือการเลือกตัวละครเนี่ยจึงไม่ใช่ว่าจะเลือกตัวอะไรมาก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขากดมาด้วยกันครับ มันเหมือนเขาว่าเขากด 4 คน แล้วก็แชร์หาคนเล่นอีกคนนึง ซึ่งก็เป็นเรา ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปแทรกตรงนี้ได้ทำให้เกมเนี่ยสามารถเล่นง่ายขึ้น เพราะว่าอัตราชนะของคนที่เล่นด้วยกันเนี่ยมันมีสูงกว่าการเล่นคนเดียวและเจอใครก็ไม่รู้อีก 4 คนอยู่แล้วครับเพราะจากประสบการณ์ของผมที่เล่นมามากกว่าหมื่นตาเนี่ยผมยอมรับเลยครับว่าการเล่นกับคนที่รู้จักกันเนี่ยมันมีความเสถียรมากกว่าเล่นกับใครไม่รู้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากการ call เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณรู้ตำแหน่งรู้จุด รู้ว่าจะเข้าตอนไหน รู้ว่าจะออกตอนไหน รู้ว่าจะตีป้อมตอนไหน รู้ว่าจะไปหลอยป้อมยังไง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่สำคัญต่อการชนะมากครับ ซึ่งต่อมาข้อที่ 2 ก็เป็นการเล่นกับเพื่อน การเล่นกับเพื่อนแน่นอนครับว่าคุณจะได้ call เกม และเข้าใจวิธีการเล่นของกันและกันอยู่แล้ว ยิ่งเพื่อนที่เล่นด้วยกันบ่อยๆเนี่ยยิ่งจะทำให้คุณเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเรียกเพื่อนมาได้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับ เพราะว่าคุณสนิทสนมกับเพื่อนคนนั้นมากพอสมควรนั่นเอง ซึ่งถ้าจะเข้าตอนไหนก็แค่บอกเพื่อน เฮ้ย กูเข้าเลยนะเว้ย กูเข้าเลยนะเว้ย อย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าจะตีป้อมเลยนะเว้ย โถมให้กูหน่อยอย่างนี้ มันก็เป็นเรียกว่าความสามัคคีก็ได้นะครับ เพราะว่ายิ่งคุณมีเพื่อนที่เล่นด้วยกับคุณเนี่ยมากเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้คุณไต่ไปถึงแรงค์คอนได้มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเทคนิคเหล่านี้เนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นเทคนิคก็ไม่ได้นะครับ มันเป็นความรู้ที่คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในแรงค์คอนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่เป็นความลับอะไรเลย แต่ว่าถ้าคุณไม่มีเพื่อนเนี่ยก็แค่หาคนที่อยู่ในแชทโลกมาเล่นด้วยกันก็พอแล้ว หรือว่าถ้ามีเพื่อนเนี่ยก็ให้เล่นกับเพื่อนไปเลยครับ ถึงแรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ทำให้คุณ call เกมกับเพื่อนเนี่ยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ว่าพอเล่นด้วยกันนานๆเนี่ยมันจะรู้ถึง step การเข้ากันเองโดยอัตโนมัติ เพราะสมองเนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่จะสามารถจดจำ pattern เดิมๆได้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกับผมได้ในคลิปต่อไป ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยผมจะลงให้ครบทุกวันเลย ซึ่ง re-rank ใหม่มาด้วยเนี่ย ผมก็จะลงคลิปบ่อยๆ ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม